หีบเลือกเครื่องประดับระดับ LR เราควรจะต้องเลือกเครื่องประดับชิ้นไหนดี ให้เกิดประสิทธิภาพสูงที่สุด หรือจะดันพลังได้มากที่สุด หรือจะคุ้มค่าที่สุด สวัสดีครับผม MRSilver และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางในการเลือกเครื่องประดับเผื่อใครอยากจะหาประดับใช้ หรือเลือกประดับเพื่อดันพลังของตัวละคร ก็จะได้เลือกแบบเห็นผล ในส่วนของหีบเครื่องประดับแบบเลือก เราจะได้รับจากการผ่านโถงภาพลวงตา จะมีชั้นร้อยนะครับตรงนี้ สองกล่อง ชั้น เก้าสิบ อีก หนึ่ง กล่อง และถ้าเป็นโถง แปดสิบ เราจะได้รับหีบอัญเชิญเครื่องประดับก็คือจะเป็นแบบสุ่ม การสุ่มเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้รับอันไหน บางอันก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้อย ส่วนมากก็จะเป็นพวก def นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์น้อย หรือถ้าเป็นพวก cri damage ก็จะมีเปอร์เซ็นต์น้อย และหีบเครื่องประดับแบบอัญเชิญ เราก็ยังได้รับจากร้านค้าหน่วย ถ้าเรามีเหรียญ rate หน่วยถึง สี่ร้อย ก็สามารถมาซื้อสุ่มได้ โอกาสก็จะเหมือนกันนะครับ ฉะนั้นในส่วนนี้ถ้าเราจะเลือกให้คุ้มกับหีบเครื่องประดับระดับ LR แบบเลือกได้ ก็แนะนำนะครับ ถ้าตัวละครยังขาดค่า cri rate อยู่ ให้ไปเลือกแหวน cri rate ของสาย Attacker เพราะเมื่อเราตีบวก สิบสอง ค่า Critical Rate ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ค่า Critical Rate สูงแล้ว ให้ไปเลือกในส่วนของแหวน cri damage เพราะแหวน cri damage จะดันค่า cri damage ของตัวละครไปได้สุดมากกว่า และโอกาสการได้รับในกรณีที่เราไปเปิดหีบสุ่มจะอยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ถือได้ว่าเป็น หนึ่ง อันที่ได้ยากมากๆ การที่เราเลือกแบบเลือกก็จะค่อนข้างคุ้มค่า ใน หนึ่ง กล่องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ในส่วนของแหวนของสาย Attacker ส่วนอีก สอง กล่องที่เหลือ ผมจะเชียร์ไปทางเลือกต่างหูของ Defender ที่บวกค่า def อันนี้ก็จะคุ้มมากๆ ด้วยความที่ว่าต่างหู Defender จะออกยาก การที่เราได้มาและใส่ให้ตัวละคร Defense เมื่อเราตีบวก สิบสอง ตั้งต้นพื้นฐานเขาก็อยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์อันนี้ยังไม่รวมออฟลองนะครับ ถ้ามีออฟลองดีๆหน่อย เปอร์เซ็นต์ที่เราได้ก็จะสูงมากยิ่งขึ้น อีกอันที่แนะนำก็จะเป็นสร้อย def ของ Defender ถึงแม้ว่าสร้อย def โอกาสการได้จะสูง แต่เราจะเห็นพลังมากในช่วงต้น ยิ่งเราไปใส่ให้อาสตาด้วยนะนะโคตรเถื่อน อย่าง สอง อันนี้นะครับ แต่ละอันเนี่ยก็จะบวกพลังให้เยอะมากเห็นไหม สี่พัน กว่าเกือบ ห้าพัน อย่างถ้าเป็นต่างหูนะครับก็จะบวกให้ประมาณ ห้าพัน คือมันขึ้นอยู่กับออฟลองด้วย ถ้าตั้งต้นแค่ออฟเปอร์เซ็นต์ def และตัวละครมีค่า def สูง อันนี้ก็จะบวกให้เยอะในระดับหนึ่งแล้วนะเผื่อใครอยากดันพลังเยอะๆ ก็มาเลือกพวกต่างหู def กับสร้อย def ส่วนถ้าถามว่าต่างหู def ของ Attacker ดีไหม ก็พอใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าป้องกันตั้งต้นจะอยู่ที่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่จะเห็นผลในเรื่องพลังเนี่ยค่อนข้างน้อย ถ้าเทียบกับตัวละคร Defense เพราะสาย Attacker เราก็คงไม่ทำ def สูง แต่ทำ def เพื่อให้ยืนได้จะเป็นประมาณนั้นมากกว่า ส่วนถ้าเครื่องประดับออฟไม่ดีเราสามารถรีได้หรือเปล่า รีได้นะครับ แต่ต้องใช้หินในอนาคต ซึ่งหินณปัจจุบันเนี่ยยังไม่มี ในอนาคตอาจจะได้สุ่มออฟกันเพลิน เพราะแค่นี้ขนาดอุปกรณ์ธรรมดาเนี่ยก็รีออฟกันเพลินแล้วนะ <laughs> รีเพื่อที่เราจะหาออฟให้ดีมากขึ้น หรือ รีเพื่อให้เราที่จะได้ออฟแย่ลงก็จะเป็นทรงๆนั้นมากกว่านะครับคิดสภาพถ้าเราจะหาป้องกันเปอร์เซ็นต์โจมตีเปอร์เซ็นต์หรือพวกค่าอื่นๆในส่วนของสร้อยน่าจะได้ยากมากๆอันนี้ผมอยากได้ crit rate แต่ไม่เอาโจมตี attack โจมตีเปอร์เซ็นต์ก็ได้และมีค่า crit rate crit damage ถ้ามาเป็นคู่กันก็จะดีมากๆแต่ถ้ามาอย่างนี้และออฟน้อยอย่างนี้สู้รีใหม่ดีกว่าโอ้โห สองจุดเก้า ถือว่าสูงนะแต่ไม่มี crit rate หรือ crit damage เลยนะครับค่อนข้างลำบากอันนี้เป็น crit rate มาเลยต้าน crit ไม่เอาสิแต่ crit rate กับ crit rate อย่างนี้ก็พอได้อยู่สำหรับส่วนตัวก็เชียร์เลือกประมาณนี้นะครับเลือกเอาพลังก็ให้เลือกต่างหู def ของ Defender แล้วก็สร้อย def ของ Defender แต่ถ้าเลือกเอาใช้งานก็ให้เลือก crit rate ของ Attacker หรือ crit damage ของ Attacker ส่วนอาชีพอื่นๆยังไม่ค่อยแนะนำให้เลือกสักเท่าไหร่นะครับสำหรับ part นี้ก็ประมาณนี้หวังว่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อยยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับเจอกันใหม่ part หน้าขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย